สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวพรเนาะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ยังอยู่ที่ครอบครัวสองแม่ลูกคือเก่าเนาะพี่น้องซึ่งบ่าวพรก็ได้มาแต่บ้านฮอดพี่สิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องเดินทางมาตั้งแต่แปดโมงเนาะกว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงพอสมควรเนาะพี่น้อง ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็สิมาถามอาการของเพิ่นเนาะพี่น้องอาการของเพิ่นหลังจากเพิ่นทรุดตัวลงเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอีหยังเนาะพี่น้องแต่ก่อนก็คือจังว่าหันแฮงอยู่เนาะพี่น้องบัดพอมาแบบนี้แล้วก็ คือจังว่าบ่บ่สบายป่วยนั่นนี่หรือว่าอาจจะ อ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นแหละเนาะพี่น้องอ่าและก็เรื่องที่ดินเนาะพี่น้องเรื่องที่ดินก็ อ่าผู้ที่เจ้าของที่ดินนะนะเพิ่นก็ว่าอยากขายให้อยู่สิบล้านเนาะพี่น้อง สิบล้านกีบเนาะ แล้วก็คือจังว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า อยากขอซื้อเพิ่มไปทางใดทางหนึ่งได้บ่อหย่างประมาณนี้อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะ อ่า เฉพาะดินที่เพิ่นจะขายนี่ก็ลมอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง ลมเฮือนแต่ก็มีบ่อนอ่ามีบ่อนสวนครัวเล็กๆน้อยๆได้อยู่เนาะแต่ว่าสิขอเพิ่มหรือว่าขอซื้อเพิ่มนี่ก็ จังว่าเนาะพี่น้องยากอยู่พอดินในนี่เป็นหลอกไผหลอกของลาวของไผของลาวเด้เนาะ อ่านี่เนาะพี่น้อง ส่วนตัวนั้นก็เป็นดินอีกหลอกหนึ่งนะพี่น้องส่วนข้างนี่ก็เป็นดินอีกหลอกหนึ่งเนาะ นอกจากว่าเพิ่นสิขายอีกตอนนั้นและจังสิได้ดินกว้างนะพี่น้อง สมมุติว่าเพิ่นจะขายตอนนั้นก็ โอ้มันก็ยี่สิบล้านไปเลยพี่น้องว่าหลอกนี่สิบหลอกนั่นก็สิบสมมุติว่าสิขยายไปให้นาก็เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าว่ามันมันยากขยายไปให้นาเพราะมันเป็นไร่นาของเพิ่นเลยเด้เนาะ ทางข้างน่ะได้ดูเนาะพี่น้อง อืม อ่ารอติดตามกันต่อไปนะพี่น้องซึ่งนภพรนะมีงบอยู่นะพี่น้อง สามพัน บาทเนาะซึ่งงบ สามพัน บาทนี่นะทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยที่แรกนะเพิ่นให้ซื้อไฟโซลาร์เซลล์เนาะไฟโซลาร์เซลล์ไฟโซลาร์เซลล์กับข้าวสารและที่นี่แหละ นภพรก็เลยว่า เอาไว้สมทบ ก็มีแต่ว่าพังเบิ่งเนาะพี่น้องเผื่อมีฐานอื่นช่วยเข้ามาแต่ว่าในนภพรน่ะมี สามพัน บาทแล้ว อ่าก็เสียไว้สมทบซื้อดินบ่หรือว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ก็รอพังต่อไปเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาทางสองแม่ลูกกันเลยเนาะ นี่นะพี่น้องซึ่งเมื่อวันก่อนๆที่บ่พรยังบ่ได้กลับบ้านก็มาที่ตั้งไฟโซลาร์เซลล์ให้ถือว่าเต็มแล้วเนาะพี่น้องนี่ สี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดเนาะเต็มเลย เงินของเอื้อยลิซ่าเนาะพี่น้องซื้อไฟโซลาร์เซลล์ ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ก็เต็มเลย สบายดีน้องสบายดีแม่
สบายดี อยู่ดีแม่
เป็นจังได๋ไผโซลาร์เซลล์หุ่งคักบ่
พุง
คักเนาะ
คักโดย
อืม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 
โดย
สอดแจ้งอยู่บ่ล่ะ
สอดแจง
สอดแจ้งเนาะ
โดย
เป็นได้ได้น้องแน่นนา <laughs> เออเป็นได้ได กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังกิน
กินปิ้งไก่
กินไก่ที่ทีมงานซื้อมาให้บ่
โดย
เออเป็นได้ละเครื่องเข้าโรงเรียนมีแล้วบ่ตอนนี้
ยัง
ยังบ่ทันมีเลยใกล้จะเข้าโรงเรียนแล้วได้นี่ วันที่สามสิบหาสามสิบเอ็ดเขาก็เริ่มแล้ว
โดย
ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย
อืมทั้งแม่ได้เป็นอะไรอากงอาการนะ
ใครแน่
ไข้แน่บ่
โดยยังแต่
ใส่น้ำเกลือจักถุงล่ะ
ทงหนึ่งยังแต่วินหัว
ยังแต่บินหัวบ่
ยันยาน้ำยาหันตีไปจ้ะ
โอ้ เป็นอะไรคิดหลายบ่หรือจังใด
คิดลายลูกเอ้ยคิดลายยันทุกอย่างนี่แหละจังคิด แต่ก็ ไป เลยๆใจไปคิดไปเลยๆนอนก็บ่หลับแบบคิด
แต่ก่อนเด้ซะ
คิดมันเฮิงแล้วแต่
แต่ก่อนก็คิดอยู่บ่ล่ะ
คิดแบบนี้แหละ
คิดคือกัน
คิด
อืม
แต่ก่อนก็คิดก็ เป็นเดี๋ยวนี้แห้งคิดหลายแบบเป็นเดี๋ยวนี้แล้วก็คิดหลายแม่นี่คิดหลายเกิดเรื่องแบบนี้
แบบเกิดเรื่องว่าสิได้ อื ม
คิดบ่มีบอนอยู่บ่มีบอนเศร้าคิดทุกอย่าง
อืม คิดเวลานอนกลางคืนก็คิดย้าน
เงินคำก็บ่มีคิดแล้วก็ มันไปมันบ่สงบเลยเลยบัดนี้
อื
ไป
มอืมอืม
ไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆนี่ใครแน่คุมคุมใจสงบหน่อยนึง
สงบหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
อืม ก็บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
ใครแน่ โดย
ก็เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะ ผ่านพ้นไปดอก
โดยโดยโดย
อืมมีแต่อดไปก่อนนั่นแหละ
สาธุลูก
เพราะว่าตอนนี้นะทั้งซุมเฮาน่ะกำลัง ปรึกษากันเรื่องสิซื้อเรื่องที่ดินนี่นะ
โดยโดยสาธุลูก
อืม แต่ได้ฮู้ราคาแล้วสิบล้านเนาะ
โดย
อืม สิบล้านเนาะพี่น้องเพิ่นจะขายให้
โดยโดย
ถ้าจะมีที่ดินมีเฮือนก็สบายแล้วเนาะบัดนี้
สบายลูกโดย
เฮือนก็ อาจจะเฮือนหลังบ่ใหญ่ก็ได้ดอกเนาะ
โดย
หลังหกเสานั่นนี่พอได้อยู่กับสองลูกเพิ่น
โดยโดย
ก็โอเคนะพี่น้อง
โดย ไหนมามันอยู่สูง
อยู่สูงกว่านี้
โดย
อันนี้ต่ำก็ย้านได้เนาะกลางคืนเนาะ
ยานนะลูกเอ้ยผู้หญิง
เอ
สองแม่ลูกยานคือกันกลางค่ำกลางคืน
อย่านเนาะ
มืดดึกตื่นโดย
เพราะว่า ย้านหลายๆสิ่งหลายอย่างแน่
โดยยานทำสิลายางตาบ่เห็นเฮาก็ยาน
อืม ของตาบ่เห็นก็ย้านเนาะ
โดย
อืม ก็มีแต่ว่าอดทนไปก่อน
โดยสาธุลูก
จากหนึ่งเดือนข้างหน้า
สาธุ
เพื่อมีผู้ใจดีช่วย
สาธุ
เนาะแต่ว่าเงินนำเฮานี่ยังมีอยู่ สามพัน บาท
โดย
ก็เงินผู้ใจดีทางฝั่งไทยเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
โดย โดย
แต่ก็ว่า เอาไว้สมทบเฮ็ดเฮ็ดแนวมันจำเป็นนั่นแหละ
โดยโดย
คือจะว่าได้ยินทางช่องบ่ลาวว่ามีผู้ใจดีว่าสิซื้อดินให้ก็บ่แน่ใจอันนี้
โดย
บางทีเพิ่นซื้อบ่พรก็จะสมทบเรื่องซื้ออย่างอื่นแทน
โดยโดย
อืม คิดคิดหลายอย่างเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อืม จักสิว่าแนวใด บางอย่างนี่ผู้ใดมาพี่น้องบ่ หรือว่าคนรู้จัก
เขาไปเข้าคนรู้จักกันเขาไปกวดอยู่ห้องหมอแล้วก็เขามาพี่มากินข้าว
เขาไปกวดอยู่ไสอะน่ะ
อยู่พุ่นแหละโรงพยาบาลเฮานี่แหละ
แล้วก็มาแว่
มาแวะ
มาแว่หลายคนเนาะ
มากินข้าว โดย
หลายคนพี่น้องเอ๋ยที่ อาณาที่มาเยี่ยมยามเพิ่นบางทีก็คนรู้จักกัน
โดยคนรู้จัก
บ่แม่นเอ้ยน้องแท้ คนแบบสนิทสหายกันเนาะเขาก็มาเยี่ยมยามขวดจะลุงจะหล่อให้กินนะพี่น้อง
โดย โดยโดย
ก็หลายๆ
กิน กินละกินล่อ
เออ
แกงหน่อไม้
เพิ่นก็มาเยี่ยมยามว่าซั่นซะ อืม ก็ ชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้องก็
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละคือไปซี้แหล้วนี่ อ่ากำลังจะจัดหา การซื้อที่ดินนี่แหละนี่
โดยโดย
หลักๆสมมุติว่าซื้อที่ดินแล้วนี่ก็สิทำการ ลงเฮ็ดแบบอิหยังซื้อไม้ได้
โดย
ซื้อไม้เตรียมนั่นเตรียมนี่หั้นแหละก็
โดยสาธุเด้อ
รอให้ผู้ใจดีเพิ่นสมทบเข้ามา
สาธุเลย
คือทางทีมงานซุมเฮาหรือว่าซุมเฮาหรือว่าตัวบ่าวพรเองก็ เป็นสื่อกลาง เป็นสื่อกลางถ่ายทำออกไป
โดย
เพื่อว่าผู้ใจดีใจบุญเห็นและช่วยเท่านั้นนะ
โดย
เพราะทางซุมเฮาก็บ่ค่อยมีเงิน
โดย
บ่แม่นบ่ค่อยบ่มีนั่นแหละ
โดยโดย
ก็อาศัยถ่ายคลิป ให้คนเบิ่งประมาณนี้
โดยโดย
อ่า เพราะว่า ก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีแบบจะผ่านทางช่องใดก็ตามแต่ ก็ทางทางซุมเฮาก็มีหน้าที่รับเป็นสะพาน
โดย
สะพานเชื่อมโยงกันนั่นเด้ อ่าปัจจุบันนี้ก็ทีมงานมีสี่คนเนาะพี่น้อง มีบ่าวพร บ่าวลาบ่าวสัญญาบ่าวน้อยเนาะ
โดย
สี่คน อืม ก็ถ้าถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดแบบอยากให้ช่องใดเป็นสะพานบุญให้ก็ยินดีได้หลายเนาะพี่น้องทั้งสี่ท่านนี่เนาะเพราะว่าเงินทุกกีบทุกบาททุกสตางค์ เนาะพี่น้องทางซุมเฮาก็จะบ่ได้ไปใส่เนาะ ก็คือจะซอยจนเบิดเนาะพี่น้องคือเรือซื้อเครื่องซื้อของก็คือกัน
โดย
บางทีเรือเท่าใดเท่านี้ก็ หอบให้เบิดเนาะพี่น้องนอกจากว่า ผู้ใหญ่ใจดีว่า เอ้าบ่พร ให้ค่าน้ำมันน้ำมัน ทางซุมเฮาจังได้เอาเนาะพี่น้องเป็นประมาณนี้ได้ คือมื้อคือมื้อวันก่อนก็คือกันทางเอื้อเลซ่าให้ ให้ซื้อดอกไผ่นี่แหละ ก็เพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยห้าสิบให้บ่พรก็ห้าสิบดอลเนาะน้องหันบ่พรก็ซื้อนี่ก็มอบไปเจ้าเบิด เป็นประมาณนี้ได้พี่น้องเนาะ
โดย โดย
ก็คือเพิ่นให้จังเอาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ยังให้ เอฟ ซี ฮู้นำกันเนาะ อืม และก็ครอบครัวสองแม่ลูกหรือว่าน้องแนนนาเอื้อยหยังเกาะบัวคำบ่
คำตา
คำตาแม่คำตาครับน้องแนนนานี่ก็เป็นครอบครัวที่ ทุกข์ยากพี่น้อง ถูกเอ้ยน้องไล่ตามที่เห็นในคลิปและซึ่งหลายท่านก็ว่าทางซุมเฮานี่สร้างคอนเทนต์ นั่นนี่ก็คือบ่แม่นคอนเทนต์นะพี่น้อง อันนี้นะบ่พรก็บ่ติดอกหลายๆคนก็เว้ามาเนาะเพราะว่าแล้วแต่ว่ามุมมองผู้ใดจะจะ จะแสดงความคิดเห็นไปได้นะเนาะ บางคนก็ว่าสร้างคอนทงคอนเทนต์ นะพี่น้องก็คือเรื่องจริงเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้สร้างคอนเทนต์ อ่า เพราะว่ามื้อนั้นนะซุมเฮามาว่าสิไปหาไอดอน ก็พอดีเห็นทางจุเพิ่น ฮ้องไห้ตามทางถนนว่าซั่นซะก็เลยแวะเข้าไปสอบถามได้พี่น้องกกปลายสาเหตุนั่นนะ อ่าบ่แม่นคอนเทนต์เนาะพี่น้องก็คือเรื่องจริงตัวนี้ อืม นั่นแหละ อืมแต่ได้ก็จะสู้ต่อไปเด้อ อ่า
สาธุ
น้องก็คือกัน
สาธุ
โดย
อืมก็ เวลานอนก็ระมัดระวังนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่าระมัดระวังเอา
ว่าง
ก็ไฟก็มีแหละสว่างอยู่บัดนี้สองดอก ก็ไคแน่ มีแต่ดังไฟไว้เนาะ
โดย
อืม ดังไฟพื้นน้ำเพื่ออุดยุง
ดังไพ่
อ่า เอานะพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพมาทางบ่น้อย
สบายดีบ่พรสบายดี
สบาย <laughs> พอน้อยทดลองหินส้มว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่นทดลองหินส้มพี่น้องนะมาเบิ่งนำกัน
เอฟซี เอฟ ซี ทางไทยแนะนำมาเนาะ
แม่นแม่น
เบิ่งดูบัดนี้บ่น้อย
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาต่อ
มีหยัง
ว่า
ของกินเพิ่นก็ไว้นี่เนาะ
มันสี แม่นคกไว้ไว้นี้ว่ามันสีใสส่ำใดพี่น้องตอนนี้เนาะ
แต่ก่อนข้นกว่านี้บ่
กุ้ง โอ้หุ่นเด้ตะกี้นะ
แม่นเนาะ
เด้เริ่มแล้วเริ่มแล้วตอนนี้ฮะก็ได้ประมาณ เจ็ดแปดนาทีเพิ่นว่ายี่สิบนาทีบ่พร ยี่สิบนาทีแล้วมาเบิ่งน้ำเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำลูกละมาเบิ่งแม่เด้เริ่มใสขึ้นเลยเห็นบ่
อืม
นี่ เริ่มใสขึ้นใสขึ้นแล้ว
อืม
อ่าบัดนี้เจ้าตักน้ำเต็มตึ้มมาเจ้าก็แกว่งเด้อแกว่งคืออ้ายเฮ็ดนั่นแหละเด้อ
แกว่งแบบใดนะเอาจากเอาจากก้อนแกว่ง
เอาก้อนเดียวก็ได้ก้อนเมื่อกี้นี่แหละก้อนที่ว่าเอาเคยแกว่งแล้วไปไว้ตั้งหากตัวน่ะ
อื ม
เออเอาไว้ตั้งหาก
ที่แรกบ่พรคิดว่าเอามาแช่ไปสิโยพอแห้งเพิ่นสิซื้อหินส้มมา
บ่บ่ได้แซ่เด้ แม่ บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้คาสิใส่ก็ใส่ก้อนส่ำนี้ก้อยนี่
เออ
อันนี้หาส่ำนี้ก้อยหนึ่งก็พอแหละบ่พอเลย
โอ้โอ้โอ้
นี่ก้อยเลือดซับโปมือนี่บ่จำเป็นต้องใส่หลาย
เริ่มใส่แล้วเนาะ
ทุบก็ได้เขาว่าเราบ่อยากแกว่งอะทุบก้อนน้อยๆใส่ในก้อยนี่
อืม
ถ้าในก้อยนี่ทิ่มลงนี่ต่อคู่หนึ่งใส่แล้วมันผาดบ่พร
ผาดเนาะ
ผาดเด้เปลืองอีกพร้อม
โอ
มันส้ม
มันส้มเนาะ
โดย
อ่ามันส้มใส่หลายแกว่งเอาก็ได้พี่น้องประหยัดดีแต่เราอยากใส่เราใส่
ยังมีขายอยู่เนาะ
ซ้ำในก้อยนี่ก็ได้นะ
หินส้ม
ประมาณนี้พี่น้องเด้เห็นบ่บ่พรซ้ำ
เดี๋ยวบ่พอจะสอบถาม เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ
แม่นแม่น
ว่าเพิ่นเอาอีหยังเฮ็ด
เออแม่นอยู่ได้
ให้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกถ้าผู้ผู้ใดผู้ใดมีความรู้เนาะ
แม่น แม่นแม่น อืมเด็ก
หรือว่าเป็นสาร
ก้อนที่แกว่งเมื่อกี้นี่นี่แม่นบ่นี่เด้ตัวนี้แหละ
โดย
สำนั่นแหละแกว่งแกว่งประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละ
อืม อืม
บ่จำเป็นต้องหลายก็ได้หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีบ่ดนก็ได้แกว่ง
อืม
ถ้าบ่อยากแกว่งก็ทุบใส่ในก้อยนี่
หินส้ม
ทุบทิ่มลงปักเอาน้ำเต็มมาเลยทิ่มลงใส่ในก้อย
แต่ว่าใน Google ก็มีดอกครับยังบ่มีโอกาสที่จะได้ไปค้นเบิ่งว่าหินส้มมีหน้าที่ทำอิหยัง
แม่นแม่น
แต่ก็อยากให้ เอฟ ซี
โดย
ผู้ที่มีความรู้คอมเมนต์มาก็ได้
อืม
<laughs>
คุณประโยชน์มันก็หลายอย่างเนาะแต่บ่มีเวลาไปหน่อย
เออ แม่น
มีแต่หมกมุ่นกับเวียกอย่างเดียวไปหน่อย
เป็น
นี่แหละมาหาเพิ่นนี่เนาะบ่น้อยเนาะ
นิ้วทงบีก็กิน
แม่นตัดคลิปกับพ่อแพงเลยเนาะพ่อได้
นิ้วทงบีเขาก็แซกิน
เมื่อยน้ำมันแพง ฮะ
เออ
คันเป็นนิ้วทงบี
แซ่กินบ่
โอ้
ก็แซกิน
พอก็ยังเคยกินได้
เนี่ยมันบ่
อืมเคยซีเบิ่ง
แล้วก็มันกัดนิ้วหันมันก็ขาดเลย
โอ้ โอ้มันละลายกี่เหนียวออกเนาะ
นั่นแหละคันไปปาดบ่มีเงินกิน
เออกินหินศพมาโอ้กินก็ได้หมายความว่าเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ทางซุมเฮาก็บ่มีเวลาที่จะอันไปค้นใน Google เบิ่งบ่น้อยว่าจั่งใดซะ
อะไรคิดว่าหยังเกาะ
เพราะว่าเราเราอุกใจแล้วเรา
เออเราอุกใจแฮง
แม่น
คิดเรื่องได้น่ะ
เรื่องบ่มีบ่อนอยู่
เราคิดเรื่อง เราไม่วนอยู่บ่
อืม
เออก็อยู่ไปนี่ถ่าจะหน่อยเนาะหรือว่าจังใด
แม่น <laughs> ถ้าจักหน่อยหั้นแหละ
เออ
อดทนไปเรื่อยๆ
อยู่ถ่าอดทนไปก่อนแต่เฮานอนอยู่ป่ายังนอนเด้ แม่นเราอ่ะเออแต่ว่า
เราล่ะเป็นผู้หญิงเราก็ย้านเนี่ยเราอะเนาะ
เราย่านบ่
อืม
แม่นและบุติเราได้
แม่นแหละ
ย่านแน่พี่น้องเพราะว่ามันไกลเที่ยวนี่เนาะ
อืม
อีกอย่างแล้วก็แบบญาติพี่น้อง
เราย้านอยู่สองสองข้อหาเออสองข้อที่เราย้าน
แบบใด
หนึ่งคือโจร
อ่า
สองคือของตาบ่เห็น
อ่า
สองสร้อยนี่เราย้าน
โอ้นั่นนั่นบ่
โดย
ของตาบ่เห็นเจ้าก็รู้แล้วว่า
อืม แม่นแล้วถูกต้องแล้วโอ้อยู่ย่านหลายสิ่งหลายอดทนไปก่อนเด้อ
อืม อดทนไปก่อนตอนนี้ทางซุมเฮาก็กำลังรวบรวมแต่จะชื่อดินได้บ่น้อย
โอ้บ่พรนี่บ่
แม่น
คือบ่พรสิซื้อดินแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ทางบ่ล่านำ
โอ้บ่ลานำ
บ่พอนี่มีงบ สามพัน บาทแล้วคือว่าบ่ล่าเพิ่นว่ามีงบเท่าไหร่ก็บ่รู้
อ๋อ เด้ข่าวดีเข้ามาแล้วเจ้าก็อ่าๆๆอดทนไปก่อนเด้อแม่เด้อเด้อน้องเด้อ
ข่าวดีแล้วได้นี่ อืม
เอออยู่ไปก่อน
โดย
ซื้อดินปึ๊บแล้วก็
อยู่ไปก่อน
เริ่มเฮ็ดเฮือนได้บางทีถ้าสมมุติว่ามีผู้ใจดีเนาะบ่น้อยเนาะ
แม่นอาจอาจสิมี โดยอ้าวจะได้ก็ขอวอนเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทางหลายๆเด้อผมเป็นห่วงทางน้องแล้วก็ทางแม่เพิ่นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นอยู่โดดเดี่ยวพี่น้องแต่เก่ายังว่าเพิ่นไปอยู่ในเฮือนอันพี่น้องเนาะแล้วมีผู้ชายแม่หญิงก็หลายคนเนาะเฮือนไผสิกล้าขึ้นไปแม่นล่ะวะ
อืม อือๆ แม่น แล้วก็เฮือนสูงแน่
เออเฮือนสูงแหละบ่มีไผขึ้นไปบ่มีโจรแม่นก็บ่มีแต่ว่าเพิ่นมาอยู่สองคนเพิ่นย้านเนาะ
อืม ย้านย้าน
แต่ข่อยก็ยังย้านเชื่อได้เป็นแม่เพิ่นเนาะ
ถ้าเป็นบ่น้อยได้กล้าบ่นอนบ่ซิ
กูบ่กล้ากันได้ข่อยก็ย้านคือกันได้เออสมมุติมาแบบจี้
เสียวๆแหน่จักหน่อยเนาะ อืม
<laughs> เอาปืนมาจี้เอามาเงินพอเฮ็ดได้บ่เอาตายแล้วบัด
<laughs> ยิ่งบางทีโจรเบิ่งออนไลน์เนาะเห็นเฮามอบเงินมอบคำให้บ่ซิ
โอ้ย แม่นๆโอ้อันตรายอันตรายหลาย
ก็ก็ย้านอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆย้าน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 
พยานจือหนาคาทิม
อืม
ก็ถ้าผู้ใจดีเนาะหรือว่าอยากช่วยก็ยินดีหลายๆเนาะ
อืม อืมแม่นยินดีนำหลายๆโดยโดยโดย
บ่ว่าสิเป็นช่องบ่าวน้อยช่องใดก็ตามแต่ในทีมงานเนาะพี่น้อง
แม่นๆบ่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ทีมงานมีสี่คนเนาะ
อืม
เนาะบ่าวน้อย
โดยโดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
อืมๆ
ก็อยากให้เพิ่นอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเออเฮือนเออดินนี่ประมาณเท่าใดบ่พรเพิ่นว่า
มื้อเช้านี่แท้กับข้าวสิบเจ็ดคูณสิบสาม
โอ้อันนี้บ่แต่ใช้ห้าใช้
แม่นแม่น จากจากตัวนั้นจากแจหัวตัวนั้นมา
อ๋อ อันนี้นี่เป็นดินของไผอันนี้
ดินของผู้ที่มาเฮ็ดกระท่อมซอยหั่นเด้
อ๋อ
พ่อเสื้อลายๆหั่นเด้
เขาเสือลายๆน่ะบ่
อืม
โอ้จังได๋ก็สิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าเพิ่นบ่เมื่อก่อนถ้าเพิ่นเมื่อก่อน
หาได้เพิ่นยังบ่ได้เมื่อนะ
เออโดยๆอ้าวจังได๋สิเข้าไปหาเพิ่น
สิบล้านเพิ่นว่าพอเอาบ่เจ้าว่า
ฮะเท่าใดก็
สิบล้าน
สิบล้าน
อืม
สิบเจ็ดโอ้ก็พออยู่เด้
พอแล้วเบิ่งเบิ่งกว้างๆก็เถอะ
พอแหล้ว ฮะมันอยู่แถวนี้เนาะ
อา โอเคอยู่ได้
พออยู่เด้ สิบเจ็ดคูณสิบเท่าใดก็
สิบสาม
สิบสาม
โดยประมาณ
อ๋อมาแค่คร่าวๆว่าซั่นซะ
ก็ได้เฮือนหลังหนึ่งแล้วก็มีสวนครัวใหญ่กว่าเฮือนน้องเบยบ่เจ้าว่า
อาจสิใหญ่กว่าน้องเบยอีกเด้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เบิ่งทรงนี่ใหญ่
เด้อน้องเบยสิบ สิบห้าคูณสิบหกบ่
อา
แม่นแหละเนาะ
อ่าใหญ่กว่าเลย
สิบห้าคูณสิบหกอันนี้สิบเจ็ดคูณสิบ
สิบสาม
เดี๋ยวอันทางยาวหรือทางกว้างสิบสามเนี่ย
ทางกว้าง
ทางกว้างบ่โอ้
ก็อาจจะ อาจจะได้รุดลื่นกันเนาะ
อืม
ตัวนี้อาจจะได้เปรียบความยาว
เออเดี๋ยวเอาคล้ายๆซ้ำกันนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้จะได้เปรียบความยาวเนาะ เออ
แม่นแม่น
ขยะขยะ คือได้ไหมคือโอเคแล้วสำนึกเลย เอาผู้ได้เป็นเอาของมาไว้
ไม่ใช่ยาดม
ทางน้องๆก็ยังบ่ทันมีเสื้อผ้าเข้าโรงเรียนซ้ำ
โอ้น้องยังบ่มีหมวยวันที่หนึ่งเดี๋ยวนี้เนาะแม่นบ่
เออ ฮะ วันที่หนึ่งนี่แหละเริ่มเข้า
วันที่หนึ่งเริ่มเข้าได้เนาะ เอ
โดย
อ ทุทุนการศึกษานี่สิเท่าไรเด้บ่พอเนาะ
ก็ สองสามพัน บาท
อืมค่า บ่มีบ่เกี่ยวเนาะค่าเข้าค่าจ้างใครบ่มีเนาะ
เกี่ยวอยู่นำกันนั่นน่ะ
อ๋อ ค่าเข้าค่าจ้างก็มีอยู่เลยเนาะ
ค่าเข้านี่ก็ต้องระดับเท่าใดน้อง แสนหนึ่งบ่ค่าธรรมเนียมก็บ่แพงปานใดดอก
ค่าหยังก็เพิ่นเอิ้นจังสมาคม
ค่าธรรมเนียมการเข้าเปิดโรงเรียนใหม่นะ
อ๋อเปิดโรงเรียนใหม่
อืมแต่ก่อนก็
สมมุติว่าบ่ได้มีใบยกย้ายหยังบ่มาหรือว่าจังใด
น่าจะบ่มีดอก
บ่มีบ่
บ่มี
มีแต่
อยู่เข้าอยู่ไสก็ได้เนาะ
อ่าเพราะว่า
โอ้แล้วแต่
พอเข้าโรงเรียนเด้
แต่เก่าคือมีใบยกย้ายเด้
แต่ก่อนอะนะ
เฮ็ดใบยกย้ายมีได้
เขานี่ก็เขา
โอ้อยู่พี่บ่มีเนาะแต่ว่าบ่น้อยนี่มีได้แต่กี้ว่าสิไปเรียนอยู่พะลานเด้ไปเรียนแล้วเพิ่นเฮ็ดใบยกย้ายก็เด้อตัดสินใจอยู่ที่อยู่บ้านคือเก่า
อ่า อือหือ
<laughs> มันยากอะนะว่าว่าเลยคือเราบ่ไปดอกว่า
แม่นๆๆ
ห้องหันห้องหน่อยบ่มี
เออ
คันยันมขึ้นไปยันมี
เออยันมีแต่ว่า
อันนี้ปห้าสิขึ้นมหนึ่ง
ก็ดีคือกัน
บางทีเพิ่นก็สิเอาใบประกาศปห้ามาแล้วก็ยื่นขึ้นเนาะ
อืมแม่นๆๆ
โดย
อืม
แม่นโดยโดย ยังไม่ได้เอาใบประกาศค่ะยังบ่มี
ใบประกาศปห้ายังบ่ได้เอา
ยัง
เออมีมีค่าเอาอีกบ่ถ้ามียังบ่ได้มี
มี
นี่
มีบ่มีเนาะค่าเอาใบประกาศค่าเพิ่นแลนซั่นสิ เออยังถ้าได้เอาไปจังไดค่าใบประกาศก็ได้
อยู่บ้านอัมพวังใบประกาศ
ว่า อุ้ยอยากเข้าอันนั้นมหนึ่งหน่อยแล้ว เพิ่นให้เอาแล้ว
อืม
อืมโดยโดยโดย เอ้าเนาะพี่น้องก็
จอบเบิ่งอีกก่อนบ่พอเด้
จอบเบิ่งอีกบ่
ค่อยลุ้นตลอดได้ค่อย เออ จักได้จักนาทีดอกก็บ่สิบนาทีได้
ใส่ในบ่
กะ
สิเข้าเช้าได้บ่น้อย
สิเข้าเช้าแล้วบ่
เพราะตอนที่บ่พรถ่ายนี่ก็สิเข้า
หรือว่าเขาใส่น้อยโพดบ่หรือว่าจังใด
ก็ก็ก็ยันใส่ซั่นนี่แหละรอพังเพิ่นก่อน
ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
บางทีก็อาจจะน้อยนำ
เดี๋ยว
มันโดนแล้วว่าแต่มัน
อืม
ใส่
โดนก่อนโดนก่อน
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ได้สอบถามเพิ่นละเล็กละน้อยเนาะและก็เรื่องอากงอาการของเพิ่นและก็เรื่องที่ดินเนาะพี่น้องก็คือที่ดินของเพิ่นนี่ก็
ขายเบิ่งอีกเนาะ
เจ้าของที่ดินก็จะขายให้นะพี่น้องก็ถือว่าบ่อนนี่เลยเนาะราคาสิบล้านนะพี่น้องสิบล้านกีบเนาะ
เบิ่งอีกเออมันบ่ใช่ มือบ่ เมื่อกี้นี่ก็บ่
ก็ถือว่าพอเอาอยู่นะพี่น้องสิบสาม สิบสี่คูณสิบหก
ใช่
สิบเจ็ดนี่แหละ
ก็ได้
เพราะว่าดินนี่ก็บ่เป็น
ใช้ทางนี่ เป็นทาง
จัตุรัสปานใดดอกดินนี่อาจจะต้นมีตัวใดจอมตัวใดตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าดินคล้ายๆดินปลายไร่ปลายนานะพี่น้อง เนาะ ดินปลายไร่ปลายนา ก็ประมาณนี้แหละ ก็พออยู่อยู่ สมมติว่าเพิ่นซื้อแล้วนี่ก็ปลูกนะหั่นเนาะ ปลูกเฮือนก็มีอยู่สวนครัวโอ้มีอยู่พอดีอยู่นะพี่น้อง และก็ทางบ่พรก็ได้ยินว่า ทางผู้ใหญ่ใจดีทางช่องเบาล่าเนาะ คือว่าอ้ายบุญเกิดบุญเลิศนี่แหละ เพิ่นก็ว่าจะให้ทางบ่ล่านี่ถามถามซื้อเพิ่ม หมายถึงว่าขยับออกอีกได้บ่เพิ่นว่าเนาะขยับออกทางไร่นาเนาะพี่น้องบ่พรคิดว่าทางไร่นานี่เพิ่นสิแบ่งให้บ่เนาะมันเป็นไร่นาแหละ ทางข้างนี่ก็เป็นดินอีกตอนหนึ่ง สมมุติว่าเพิ่นขายสองตอนก็ก็สิได้กว้างอยู่หั้นนะพี่น้อง ก็มีแต่ว่า เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปสอบถามทาง ผู้เพิ่นจะขายบ่เพิ่มบ่ได้จังใดเนาะ โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไม่ได้ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเด้อส่วนเงิน เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยนะยังเหลือนำบ่าวพรนะ สามพัน บาทนะพี่น้องก็คือตอนแรกเพิ่นพากมา ว่าสิให้ซื้อไฟโซลาร์เซลล์หั่นแหละพอดีทางเอื้อลิซ่าเพิ่นซื้อก่อนเนาะบ่าวพรก็เลยว่า สิเอาไว้ซื้อแนวแนวที่แบบเพิ่นขาดนั่นแหละคือเรื่องดินนี่พังเบิ่งก่อนว่ามีผู้ใดสมทบเข้ามาบ่ เนาะอ่า แต่ก็เรื่องน้องตุ้ยนี่ก็คือกันนะพี่น้องเรื่องน้องตุ้ยนี่ก็ อันนั้นก็มีทางอ้ายเพชรเพิ่น ให้เงินค่าสร้างและก็ให้ค่านั่นค่านี่มาอยู่ด้วย เอานะพี่น้องไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สบายดีแหละสวัสดี